สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง White Elephant นะครับ อี พี นี้นะครับก็มาถึง อี พี ของพี่ๆยูทูบเบอร์แล้วนะครับ
ทุกท่านฟังถึงตรงนี้แล้วอ่ะ สรุปแล้วเนี่ย ผมเรียกร้องอะไรเหรอ
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เขาคนนี้ไม่พอใจมากๆ
แล้วเหมือนแกไม่ได้รับความยุติธรรม
ที่คุณธนบดีถูกรังแก เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เขาเดินทางมาที่นี่
ผมอยากรู้ว่า เฮียเดย์รู้จัก ศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำได้ยังไงครับ
อ๋อ ก็วันนั้นนั่งนั่งอยู่ที่บ้านนะครับ ที่อู่ที่อู่น้องนะครับ แล้วก็เห็นคลิปของพี่มานามันเด้งมา เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ที่มีหน่วยงานราชการมานะ ที่ว่ามามาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำที่บอกว่าจะมาตรวจคชลักษณ์ เพราะว่าติดตามพี่มานาอยู่แล้วนะมานาสตอรี่มานาแฟมิลี่เราเนี่ย กดติดตามอยู่แล้วเคยรู้จักแกมาก่อนแล้วนะครับ คราวนี้เห็นวันนั้นน่ะเหมือน เหมือนผู้ชายคนนี้เก่งมากนะครับ แล้วเหมือนแกไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะนะเพราะพายตกมันอยู่ก็ยังจะต้องมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ดูกิริยาการของคนที่มาเหมือนเหมือนแกถูกรังแกนะครับ ก็เลยก็เลยไม่ไม่ไม่พอใจก็เลยอยากรู้เรื่องราวนะครับ ก็เลยอยากรู้เรื่องราววันนั้นก็เลยหลังจากวันนั้นก็เลยขึ้นไลฟ์สดนะครับ บอกว่าจะมานี่ให้พี่มานาติดต่อพี่ธนบดีว่าผมจะมาขอรับทราบข้อมูลหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง อืมวันนั้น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 ของขึ้นมาก
เห็นว่าตอนดึกๆก็ออกมาไลฟ์สดเหรอครับ
ครับก็ตีสองตีสาม
ตีสองตีสามเลย
ก็มาดูแลดูแลพ่อพายด้วยนะครับ แล้วก็
อ๋อ
ชอบชอบมองแกตอนกลางคืนแกจะไม่เหมือนตอนกลางวันนะแล้วเวลาตีสามตีสี่เนี่ยบางทีเราจะเห็นอะไรอะไรได้มากกว่า
อ๋อ ครับ
อย่างอื่นบางทีเพราะว่ามันเป็นเวลาที่เอ่อครูบาอาจารย์เขาทำกรรมฐาน
ครับ
นะบางครั้งเฮก็เห็นขึ้นมากอีกวันหนึ่งก็เลยมาเลยนะครับ
ของสิ่งที่ไม่ควรเห็น
บอกบอกแฟนว่าเดี๋ยวจะไปที่สระบุรีหน่อยแก่งคอยไปดูที่มันมันเป็นยังไง ก็เลยมานะครับ
พอมาเจอสถานที่นี้จริงๆแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
พอมาเจอแล้วเนี่ยขับขับรถมานะก็มาเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมของเตรียมอะไรมามาเสร็จปุ๊บคือเจอลูกศิษย์สองคน แล้วก็พี่ทัพดีก็ออกมาทักทายต้อนรับก็ได้ได้สอบถามในเรื่องราวข้อมูลทั้งหมดนะกลับไปเฮียก็ไปดูคลิปพี่ธนบดีย้อนหลังไปประมาณยี่สิบคลิปเลย นะครับ ว่าเออเหตุการณ์มันเป็นยังไงพ่อพายเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจขออนุญาตแฟนว่าเออจะขอมาถ่ายทอดเรื่องราวของพ่อพายเอกชัยนะความจริงให้กับโลกได้รู้อย่างเงี้ย ก็เลยมานะครับ ตอนนั้นยังไม่ยังไม่มีการให้เข้ามาพักในนี้นะนะต้องเช่าห้องนะเฮียเช่าห้องอยู่สองคืนสามคืนมั้งนะครับจนสุดท้ายก็ก็เริ่มมาซื้อเต็นท์มาให้อะไรมาให้เริ่มดูแลให้เราเข้ามาพักในนี้ได้
ครับ อ๋อ คือตอน ตอนนั้นคือเช่าห้อง ไกลไหมครับห้องเช่าจากตรงนั้น
ก็ก็ก็ไม่ไกลนะครับสมบัติรีสอร์ทนะครับก็นอนประมาณสามคืนนะครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนรีสอร์ทไปเรื่อยเพราะก็
อ๋อ
save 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 ตัวเองด้วยไม่นอนซ้ำที่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่ก็นอนรู้สึกจะนอนสามคืนแล้วคืนที่สี่ก็แกก็อนุญาตให้มา YouTube มานอนได้
มานอนที่นี่ คือการ
ใช่
นอนที่นี่คือยังไงครับ คือกางเต็นท์นอนหรือ
ก็ ใช่กางเต็นท์นอนแต่ไม่สภาพไม่เหมือนตอนนี้นะตอนนั้นเป็นหน้าฝนด้วยเละเทะแล้วแกก็รับปากนะครับคือชอบพี่ธนบดีอย่างหนึ่งแกเป็นคนที่พูดแล้วทำคือเฮียเนี่ยเป็นอ่าอีกชื่อหนึ่งคือเซียนซือนะมันจะมีปณิธานประจำกลุ่มฮวงจุ้ยก็คือสัจจะเมตตากล้าหาญนอบน้อมทรนงแล้วพี่ธนบดีหนึ่งอย่างเลยคือแกเป็นคนทรนงละแล้วแกเป็นคนกล้าหาญ
ครับ
แล้วแกมีสัจจะ
ครับ
แกบอกจะทำอะไรแกทำแกซื้อเต็นท์มาให้นะซื้อที่นอนมาให้นะแต่เฮียเตรียมมานะเฮียเตรียมมาแต่ว่า YouTube คนอื่นไม่ได้เตรียมมาแกก็รู้สึกตอนนั้นจะมีอยู่สามสี่ YouTube สามสี่คนแกก็เอาเต็นท์มากางให้อะไรให้ดูแลให้อย่างดีปลั๊กฟงปลั๊กไฟที่นอนอย่างเงี้ยซึ่งตามที่แกบอกว่าแกจะทำให้แกก็ทำแล้วตอนนี้อยู่แบบโอ้ดีอ่ะนี่คือประทับใจนะและอีกจุดหนึ่งที่ประทับใจมากคือเฮียเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยเนาะวันแรกที่มาเฮียให้ยันยันสุริยันจันทราเป็นยันของเซียนแปะสีเหลืองนะคือยันจันทราแล้วก็ยันสุริยันของพระอาจารย์ผงวัดถ้ำไก่หล่นที่หัวหินพอให้แกไปปุ๊บนะตรงเนี้ยเฮียประทับใจที่สุดให้ปุ๊บแกเรียกแกเรียกลูกน้องมาบอกเอาไปติดหน้าประตูทุกวันนี้ยังติดอยู่เลยยันเซียนแปะกับยันวัดถ้ำไก่หล่น
อืม อืม
เป็นยันสีแดงกับสีสีเหลืองคือยันสุริยันจันทรามันจะปรับฮวงจุ้ยทั้งหมด
ครับ ครับ
ตัวนี้คือประทับใจมากซึ่งคนแปลกหน้าเนี่ยบางทีเขาก็แค่รับไว้เฉยๆนะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอะไรยังไงมีวิชาจริงไหมอะไรไหมแต่คนคนนี้เขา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 สัมผัสได้อะว่าว่าเราอะมาได้ตั้งใจดีแล้วเรามีวิชาอะไรเงี้ยเขาเขาก็เอาไปติดเลยเนี่ยประทับใจมากเลยตรงนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุสะนะโมมหาโพธิสัตโตเอกชโยอุอุอะมะคะชวลังอุตภะอุอะมะคะชวลังอุตภะอุอะมะคะชวลังอุตภะ อ่า นะครับก็นี่มาไหว้ศาลประกรรมก่อนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจคุณวีมากเลยก็คือเวลาเราไลฟ์สดเรื่องฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยนะครับ พี่วีหรือหลวงปู่เนี่ยเขาจะดูนะครับแล้วเขาจะทำตามเรา นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นฉากหลังเนี่ยเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยเวลาเราถ่ายพ่อพายเราจะเห็นห้องน้ำนะครับแล้วมันเป็นอัปมงคลห้องน้ำเนี่ยนะครับมันอยู่ทางขวาเนี่ยมันเป็นฝั่งเสือขาวมันจะเป็นน้ำปะทะไฟ นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องกัน ซึ่งแกทำกำแพงกันเลยอะนะครับสุดยอดมากเลยซึ่งเฮียไม่ได้ไปบอกนะเฮียแค่พูดในไลฟ์สดแสดงว่าแกดูดูเรื่องราวฮวงจุ้ยที่เราถ่ายทอดออกไปแล้วแกทำซึ่งหมดไปเกือบแสนนะนอกแปลนนะนะ เราเห็นถ้าแกทำแล้วดีใจมากนะดีใจมากก็ขอบคุณพี่วีด้วยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ด้วยครับก็ที่ช่วยกันร่วมสร้างโรงเรือนนะครับแต่ว่าเกินมาเป็นแสน นะครับก็ขอบคุณก็เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะครับอยู่จนจบเรื่องนะครับก็ช่วยอะไรได้ก็จะช่วยนะครับนะครับ
อ่ะเฮียครับ
ครับ
ทิ้งท้ายหน่อยครับ
ครับ
ฝากอะไรถึงพี่น้องทางบ้านบ้างครับ
ก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับเชื่อมั่นนะครับว่าพ่อพายเนี่ยนะครับศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับเป็นมหาพระโพธิสัตว์จริงๆเพราะมีพระมีผู้ทรงศีลมีเจ้าของกิจการอะไรมากราบไหว้เยอะแยะแล้วประสบความสำเร็จนะครับส่วนตัวเฮียเองเนี่ยเฮียเจอกับตัว นะครับเจออะไรรู้ไหมหนึ่งรอดตายรถยางแตกนะหน้าพ่อพายลอยอยู่หน้ากระจกตอนที่มารอบล่าสุดนะตรงสระบุรียางหน้าล้อซ้ายแตก หน้าซ้ายนะครับแล้วก็หลวงเตี่ยซึ่งเป็นพ่อเนี่ยบวชตลอดชีวิตนะครับท่านก็เข้าโรงพยาบาลอยู่สองวันคือเกือบจะไม่รอดเราก็อธิษฐานจุดธูปขอพระพายนะเพราะปกติเฮียจะไม่ค่อยจุดธูป
อืม
นะครับจะอธิษฐานอย่างเดียวแต่วันนั้นจุดธูปแล้วเช้ามาแกออกจากโรงพยาบาลได้เลย
ครับ
และอีกหนึ่งเคสคือยาย ยายเนี่ยนอนโรงพยาบาลอยู่สี่ห้าวันต้องไปจองวัดแกแล้วอะ เออเฮียก็แบบแม่ก็โทรมาบอกขอพระพายให้หน่อยเฮียก็ขอแล้วยายก็ยังออกมาแข็งแรงอยู่ทุกวันเนี้ย สามเคสเนี้ยคือเฮียเชื่อมั่นและศรัทธาพระพายมาก
ครับ
นะในเรื่องในเรื่องบารมีของท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ เอฟ ซี มั่นใจได้ว่าพ่อพายเนี่ยของแท้นะแล้วเฮียไม่เคยอยู่ที่ไหนนาน นะครับเป็นคนปีลิงอ่ะ แล้วโดดไปนู่นโดดไปนี่แต่อยู่นี่สี่เดือนแล้วครับอาจจะมีแวบไปตรงนั้นตรงนี้บ้างเพื่อไปเก็บพลังไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรมาตรงเนี้ยไปทำเคสบ้างไปอะไรบ้างนะครับแต่ก็จะอยู่ตลอดนี่สี่เดือนแล้วนะครับ
อืม
ก็ให้ เอฟ ซี มั่นใจได้ว่า พ่อพายและคุณธนบดีของจริงครับ
อืม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
โอ้
อันนี้ ไหว้พ่อพายก่อนนะ
มาไหว้พระพายก่อนขอพรพระพายนะสาธุสาธุ
ครับ อันนี้นั่งได้เลยครับ
ครับได้เลยครับได้เลยครับ
อ๋อขอบคุณครับผมครับ
ครับผม โอ้เป็นไงเป็นไง
เออ
ดูข่าวทางไหนเนี่ย
ดูดูจาก YouTube ช่องกล่อง
ดูดู
Channel ครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้รู้จักจ้องกอแค่แล้วด้วยโอ้ขอบคุณมากครับ
เราชอบดูประจำเลยครับกดแชร์ด้วยครับ
มาดูไปเลยกดแชร์ด้วยใช่ไหมโอ้จะให้คน
ใช่แต่ซื้อสติ๊กเกอร์ไม่เป็น
โอ้จะไม่เป็นใช่ไหม
เออถ้าซื้อเป็นจะซื้อให้อยู่
โอ้ขอบคุณครับแถมเลยไหมโอ้
เออต้องให้เมียซื้อให้แต่เมียชอบเมียซื้อให้อยู่อัญมณีเพชร
โอ้คนนั้นใช่ไหม
เมียผมที่ซื้อให้ทีละสองร้อยสองร้อยอ่ะ
โอ้เขาให้
ตีกันบ้านแตกผมจะไปซื้อให้มันทำไมนะ
เราก็ทุกครั้งที่มาก็คือ มีอะไรที่บูชาแล้วเป็นกำลังใจให้เราในการทำงานต่อไปเนี่ยเราก็ทำนั่นแหละค่ะนี่คือที่มาของแบบ เขาเรียกว่า แค่สามครั้ง สามครั้งนะคะที่มาเจอเจอพ่อไผ่เอกชัยแล้วก็เราฟื้นเราฟื้นจากการเป็นหนี้